ละ ขาดหนึ่งขาดหนึ่ง
มาหน้าผม
ใช่อ่ะ
ตอนพี่ตาย เอา
มันอยู่ซ้ายมือน่ะ
น่าจะแลกละรออะไรอ่ะ ซื้อสิบสองมาก็ไม่ได้เล่น
เดี๋ยวมีหลายคนบ่นอยู่ ไอ้พวกที่แบบซื้อสองโปรโมแม็กมา มันไม่ได้ยินเสียงปืนเลยวะ
นั่นเลยดิ
ถามจริงบูทแคมป์พาไดไม่ลงไปลงไหนกันวะ
บอกโอ้
เฮียเงียบกริบ ห้องนี้มีคนวะ
มีคนฟาร์มไปแล้วนะ
อะไร อาจจะอยู่อีกโซนหนึ่ง
ฝั่งผมไม่เงียบกริบเลยวะ นี่ฝั่งอย่างเงียบจัด
ของพี่ก็เงียบ เอาแล้วบอท กระสุนหายเหรอ
อืม
พี่ยังเห็นกระสุนเต็มอยู่เลยเนี่ย ลายเพียลายพี่เดินอะ
มีรถป่ะ
พี่ของเต็มเลย
อยากขับรถ อยากขับรถไปล่าท้าผี
มันดูด้านข้างบน
หน้าผมมีคนมา บัดบัด
รถก็ไม่มี โอ๊ย
น็อกปะ
ไอ้เชี่ยเกือบน็อก
อย่าน็อกนะ
ถอยอยู่ถอยอยู่
อย่าน็อกนะกำลังวิ่งไป
แม่งงูอยู่เว้ย
ถอยมาหาเบียร์ได้ปะ
ไม่ทันละมันจะเอาพี่ว่ะ
ถอยมาดิถอยมาดิถอยถอยมาเบียร์ความหัวให้ได้
อยู่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
Watch out!
ตายตาย
แม่งนอนอยู่ ไอ้เชี่ยวิ่งเพลิน
Let's go.
ๆน่าจะเป็นตอนที่ความพาราไดซ์แหละมั้ง เข้าใจเราแบบเดินเดินเปิดออโต้อยู่ปะ
อืม
แม่งไหลๆไปไอ้เชี่ยนอนอยู่ยิงจัวมา
เนี่ยเชื่อว่าปกติผมเดินผมก็เปิดออโต้นะ แม่งชิน ไปซ้ายมีคน พี่ใช้ เอ็มเจ็ด
ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยหรอก
ยิงกี่ตัว
จำไม่ได้แล้วว่ะ มันมันมี quest ใน อาร์ พี อยู่สิบตัวไม่ยี่สิบตัวไม่เกินเนี่ย ยิงไปเรื่อยๆแล้วก็ได้แต่ปกติพี่ไม่ค่อยได้เล่นไงพี่เลยต้อง เพราะเดี๋ยวนี้แม่งมันไม่ให้ทำในนี้แล้วเว้ยใน ที ดี เอ็ม อ่ะ เมื่อก่อนนี้ปืนอะไรก็เอาไปทำใน ที ดี เอ็ม ได้หมด
ก็ ที ดี เอ็ม ไม่ให้ทำตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็เมื่อก่อนมันทำได้ไงที่ที่เวลามันบอกว่ายิงในโหมดใดก็ได้เดี๋ยวนี้มันระบุว่าโหมดคลาสสิกไง คนเลยก็ต้องเอามาเล่น
เดี๋ยวก็แทบไม่เคยทำเลยนะเว้ยในโหมด ที ดี เอ็ม ทำแต่ในคลาสสิก เฮ้ยพี่เต้เอาดิเอาดิ
ขับรถชนต้นไม้อีกโคตรสวยคนเรา ก็ตอนนี้คนเข้าบูธแล้วอ่ะ ไหลมาจากไปหน้านะนี่
เก็บน้ำมันมาพี่เต้
ไม่ได้เก็บมาเลยวะ
เมื่อกี้มันมีประโยชน์ บ้านนี้มีน้ำมันปะ มันคล้ายๆคล้ายๆว่าจำได้
เอ้ยใครเปิดฝั่งนี้วะ พี่จำได้ว่า เราเราไม่ได้เปิดบ้านนี้ไม่ใช่เหรอ
Watch out!
ไม่มีน้ำมัน
มาไซค์ว่ามาไซค์ว่า
ไม่มันแว้นเกินไป
อ้า
ชอบเดิน
ว เอามาดิ
มาเช ไม่เห็นตัวเลยวะพี่
อยู่ข้างบนอยู่บนแถวหอคอยอ่ะ วิ่งอยู่ตัวหนึ่งวิ่งตัด หอคอยไปทางซ้าย
ไม่เห็น
ที่เหลือไม่รู้นะ
ไม่ได้ยินเสียงด้วย
ยังไม่ได้ยินได้ยินละ หน้าพี่
โอเค อยู่ไหนอะ
หน้าพี่ชิดเลย ตัวเดียว
มันยิงใครวะเนี่ย
ยิงบอทมั้ง อืมมีกล่องบอทอยู่ ยิงบอทจริงๆด้วย
เฮ้ยพี่เต้ข้างล่างมีคน หิน
Enemies ahead!
หัวแตกไปแล้ว เอา เด้
Enemies ahead!
เอาเด้เอาเด้เอาเด้
กี่ตัววะ
เห็นตัวเดียวพี่ กำลังจะกำเนี่ย ตู
น็อกหนึ่งหน้าพี่
หินหน้าเบียร์ โดนเนตเลยเจ็บมาก
ปิดนะ ปิด เห็นแล้วเอาเอาตัวหน้าเบียร์
ไม่น่าผมอีกว่า
มองไม่เห็นข้างบนวะ หอคอยเหรออยู่ไหนวะ
ไม่ไม่ไม่อยู่หลังหินหอคอย
อ๋อเห็นสโมกขึ้นแล้ว เอ้ยมันยิงกันนี่หว่า
มันยิงกันมันยิงกันมันมีสองตัว
โอเคโอเค ที่ต่อขวา
เฮียผมแม่งดึงไปตัวน็อกเฉยเลยเอ้าอ่ะ
เที่ยคือบทจะมาก็มากันหลายตีนะ
บทจะมานี่คือเขาเขียนบทให้อ่ะ
คือแสดงว่ามาเล่น อืมบทจะมา
แสดงว่าต้องมีผู้กำกับ
คือแม่งเล่นขอบกันหมดนะ ใช่ใช่ใช่
โอ้ อ้าว ยิงใครอะลูกเพี้ย
ยิงเล่นครับ
ใช่ครับในบูธเมื่อกี้จะวิ่งออกแล้วทีนี้วิ่งมาดักแล้ว
มาเหอะมาเหอะมาเหอะ
โคตรโหด มอไซค์ป่ะพี่มอไซค์ข้างๆป่ะ ไปรอเลย
อยู่ฝั่งพี่อะไปเร็วเลย
ไปรอเลย ไง ไปว้าว แล้วด้านหน้ามีคนปะนะ
เฮ้ยมีมีมีเบียร์ซ้ายมือมี
เออ
Marked a location.
เต้มันนอนอยู่หรือวัง
สองตัวสองตัวสองตัว
ขวาเจ็บมาก หน้าประตูมาหน้าประตูมาเจ็บมากหน้าประตูมาเจ็บมากหลังมา
Enemies ahead!
ซ้ายตัวนึงมากแล้ว สวยคันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นเลยเล่นเลยลูกพี่
เดี๋ยวเล่นเอง
อ้าวสุดยอดจริงๆ
ไอ้ขี้มีเยอะด้วยนะ
ตัวนี้ขาดนัดเดียวเลยปะ
เออตัวเนี้ย ที่เข้าบ้านไปก่อนนะเมื่อกี้แม่งหลายกระบอก
ไม่ผมคิดว่ามีแค่สองตัวหน้าผมกระซ้าย แม่งขวามาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่มีกระสุนเจ็ดแล้ววะ ไม่เล่นศูนย์เจ็ดเลยวะไอ้น้อง
ว้าว อ่า
อันแน่ มันยิงเรียกเราเนี่ย
อืม เราก็ยอมเป็นเหยื่อให้มันแล้วกัน มาพี่เต้ซ้อนเบียร์หน่อย สอง
เดี๋ยวระเบิดว่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวพี่อ้อมให้เดี๋ยวพี่อ้อมให้
สองแล้ว
เดี๋ยวพี่อ้อมให้
บนหัวตัวนึง บนหัวบนหัว
น็อกน็อกน็อกหัวน็อกแล้ว ขาดหนึ่งขาดหนึ่ง
มาหน้าผม คุณภาพเหรอวะ
ไม่ไม่รู้อ่ะอาจจะสมตี้มามั้ง คนสุดท้ายเป็นคนไทยอยู่นะคนวะ คนแหละ
ไม่รู้อะ
เกาะสามด้วย
บอกหูบอกหู รอบเปิดตัวทีมใหม่อยู่ค่ะ โอเคครับขอบคุณนะสิบห้าดวงด้วยนะครับ เลี้ยวขวาวิ่ง
ไม่รู้เพื่อนมันนะ เดี๋ยวพี่วิ่งฉีกซ้ายอ่ะ มันวิ่งมาจากทางไหนอ่ะวิ่งจาก
ขวา
ขวาขึ้นไปอ่ะ งูอะดูทรง เอ้ายิงยิงยิงหลังหินเบียร์
เห็นแล้ว เห็นตอนพี่ตาย
ทำไมค่อยๆยิงด้วยนะ
แบบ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 
พี่นึกว่าอยู่ใกล้ อืม มองไม่เห็นหรอวะ ต้องปรับกราฟิกยังไงวะเนี่ย
มูวี่ไง
ตอนนี้ต้องปรับแสงต่ำไป ถ้าแบบหมอกลง พอแล้วถ้าไม่ถ้า
ปรับแสงสูตร ปรับแสงสูตรมูวี่
ตาม
สูตร
ไม่ใช่สูตรไหนเนี่ยต้องปรับต้องปรับแปดสิบแล้วก็
นี่
เปลี่ยนเป็น ไม่ใช่มูฟวี่
เนี่ยผมปรับสุดเนี่ยพี่ดูดิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์ดูยิงให้ดู
ตอบ
ว่าเบียร์เห็นคนไหม
ปรับสุดปรับสุดอะพี่ปรับสุดอยู่แล้วร้อยร้อยห้าสิบ ปกติพี่เล่นอะแสงอะ
แสงหน้าจอผมก็สุด เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู
ยังไงมันยิงเป็นควันอยู่นะ
มันยิงกล้องมันยิงกล้อง เอาไม่
มันอยู่ซ้ายมือน่ะ โหไม่นึกนึกว่าเห็น
ไม่เห็นดูนู่นเลยดิดูด้านบนดิ
แต่แต่เดียวละ
อันนี้แบบสวนแตกเลยนะ ใครยิงมาแบบนอนแล้วก็สวนปุ๊บ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
แบบแบบช็อตสวนเลยเอาดิ
อ่ะสโมกกับขวามืออะ หน้าพาราไดซ์อะ
ไหนวะ มันอยู่ใต้ท้องช้างเพราะเป็นสิริมงคลปะเนี่ย
อืม
สวนแตกสวนแตกอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ ตั้งนานแม่งปั๊มยาปุ๊บแม่งยิงเลย โอ้โห
มันเห็นเจอแล้วไง